ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว
สวัสดีครับ <laughs> เออ
งานของเราไปถึงไหนแล้ว
ก็เดี๋ยวนะครับใจเย็นๆรับรองว่ามีข่าวดีแน่นอนแต่ตอนนี้ขอผมนั่งพักนิดหนึ่ง น้อง ยังเคยยกมาเลยไม่ต้องให้บอกว่าแต่ว่าไม่สั่งอะไรดื่มด้วยกันก่อนเหรอครับ
ฉันไม่ดื่มเวลาทำงาน
ใครบอกคุณว่านี่เวลาทำงาน นี่คือเวลาที่เรามาฉลองกันต่างหากเพราะว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เราวางแผนกันไว้เนี่ยมันกำลังเดินหน้าไปอย่างเรียบร้อยแล้วผมจะบอกให้นะครับ
แล้วคุณหญิงพิมพาล่ะ
<laughs> คุณหญิงพิมพาจะไปรู้อะไรล่ะครับตอนนี้เนี่ยแกก็กำลังเตรียมงานมั่นหลานชายคนโปรด และตอนนี้นะครับผู้ถือหุ้นกำลังเซ็งอย่างแรงเพราะว่าฝ่ายบริหารเนี่ยไม่มีอะไรใหม่ๆมาเลย นี่ไงครับผมถึงได้บอกว่าเรามาฉลองกันดีกว่า
งั้นก็ดีละ งานขั้นต่อไปของคุณ หาทางให้ฉันเป็นผู้ถือหุ้นของเทพสถิตให้มากที่สุด
อะไรนะครับ <laughs> เรื่องนี้ลำบากครับขอโทษลำบากแน่นอน ลำบากจริง
ถึงขั้นลำบาก
ๆ <laughs> เออตอนนี้ผมว่าความลำบากมันไม่ค่อยจะเป็นความลำบากแล้วล่ะครับก็พอจะมีช่องทางช่วยกันได้ นะไม่ต้องเป็นห่วง
อาครับ นี่อาจะเปิดสาขาสองเมื่อไหร่อะครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คงต้องดูคุณอรพันธ์เขาก่อนนะเขาเองก็ ดูอยู่หลาย ๆ ที่เหมือนกัน
เอ่อ อารู้จักคุณอรพันธ์เขาดีแค่ไหนครับ
ถามทำไมอ่ะ
คือ ผมแปลกใจนะครับ ว่าคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี่ยทำไมถึงยอมลงทุนให้กับคนอื่นได้มากขนาดนี้
ฉันเองก็ไม่แคร์นะว่าเขา จะเป็นใครมีอดีตยังไงมาก่อนนะ อดีตนี่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ แต่ทำปัจจุบันให้ดีได้นะต้น
ผมไม่ได้สนใจเรื่องอดีตของเขาหรอกครับอา แต่ผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนลึกลับนัก ก่อนหน้าที่เขาจะมาทำงานเป็นเมดในโรงแรมเนี่ย ไม่มีใครรู้เรื่องของเขาเลยนะครับ แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขากลับมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยก็ไม่มีใครทราบ
นี่ ทุกคนเขาคงมีชีวิตมีมุมส่วนตัวของตัวเองเบื้องต้น
ผมกลัวแต่ว่าไอ้มุมส่วนตัวของเขาเนี่ยมันจะมาเกี่ยวข้องกับอาสิครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับอา ผู้หญิงที่รวยอย่างคุณอรพันธ์เนี่ย บางครั้งเขาไม่ได้ทำธุรกิจเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับ เพราะเขารวยมีเงินอยู่แล้วครับ
แล้วนายคิดว่าที่เขาทำไปเนี่ย เขาหวังอะไรกันเหรอ
เขาก็อาจจะหวังในตัวอาสิครับ ผมอยากให้อา ระวังระวังตัวไว้หน่อยนะครับ
นี่พอแล้วไม่ต้องพูดแล้วเรื่องนี้ ฉันได้ผ่านชีวิตมาพอสมควรนะ แล้วพอจะดูออกอยู่บ้างว่าใครเป็นใคร คุณอรพันธ์เนี่ย เป็นคนดีนะ ฉันบอกได้แค่นี้
อยู่ตรงนี้ สวัสดีฮะคุณพี่ คือว่ารถมันติดนะฮะ น้องลูกหมูก็เลยมาสายไปนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะคุณพี่
โชคดีนะที่เธอมาพอดี ฉันกำลังจะกลับอยู่แล้วเชียร์
ว้าย
อ่ะนี่เอาไปสามหมื่น
โอ้สามหมื่นโอ้ยขอบคุณมากนะฮะคุณพี่
จะยืมเงินคนอื่นแล้วยังจะมาสายอีก และฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าครั้งเนี้ยครั้งสุดท้ายที่ฉันจะให้ยืมเงิน ถ้าของเก่ายังไม่คืนน่ะ ของใหม่ก็อย่าหวังเลย
แหมคุณพี่ฮะหมู่นี้เป็นอะไรฮะอารมณ์แปรปรวนตั้งแต่วืดหนุ่มไฮโซเนี่ยนะฮะคุณพี่เป็นอะไรไปฮะ
วืด ใครว่าฉันวืด ก็ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้มั่นกันสักหน่อย ก็แค่ยายแก่หนังเหนียวนั่นสร้างข่าวขึ้นมากลบข่าวฉันเท่านั้นเองแหละ
เอาอย่างนี้นะฮะคุณพี่ลองดูนี่ก่อนนะฮะแล้วคุณพี่จะรู้ว่าวืดหรือไม่วืดนี่ฮะการ์ดงานมั่นฮะ คุณพี่นะครับคุณน้องลูกหมูเนี่ยก็อดเสียใจแทนไม่ได้นะอุตส่าห์คิดแผนกันว่าโอ้แล้วมันก็พังทลายอุ้ยแต่ไม่เป็นไรนะฮะผู้ชายยังมีอีกเยอะยิ่งคุณพี่นะฮะเป็นดารานะฮะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอุ้ยหาไม่ยากหรอกครับผู้ชายรวยๆนะฮะลองดมก๊าซนะหอมไหมฮะอุ้ยแล้วก็เนี่ยก๊าซสวยมากแล้วเชื่อว่านะงานนี้แขกต้องมาเป็นหมื่นๆคนอย่างแน่นอน
ผมก็ขออวยพรให้ทั้งสองมีความสุขมากๆนะครับ ผม คง ไม่ไปดีกว่านะครับยังไงให้เด็กๆเขาไป
เพลงยังไม่ขอรับปากนะคะ เพลงเป็นห่วงพ่อ
พ่อไม่เป็นไรมากหรอกลูก เพลงกับพิมพ์ไปลูกไปแทนพ่อไป
คุณพนะไออย่างนี้บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยหรอกครับ
บ่อยค่ะ ยิ่งพักหลังๆมานี่นะคะ พ่อไอหนักขึ้นทุกวัน
นางว่า คุณน้าไปพักตากอากาศบ้างก็น่าจะดีนะคะ
อืม ตอนนี้ผมต้องแต่งเพลงให้เสร็จก่อนนะฮะ เรื่องพักผ่อนไว้ทีหลังก็ได้ครับ
เอางี้ดีไหมครับพอดีผมมีบ้านพักตากอากาศชื่อหัวหินนะครับ บ้านก็ปิดอยู่ไม่มีใครดูแลครับยังไงคุณพนะก็ ไปพักผ่อนที่นั่นก็ได้นะครับ
อย่ารบกวนเลยครับไม่เป็นไรครับ
เรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคุณพนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยบางทีผมว่าการทำงานก็อาจจะได้งานมากขึ้นก็ได้นะครับ
ไปนะคะพ่อนะคะอืมพิงขอร้องนะคะพ่อขาเนี่ยน้องๆก็ปิดเทอมพอดีเลยอ่ะ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไงคะ จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานๆ
ไปก็ไปครับ
พี่นางคะ พิงคงไปงานมั่นไม่ได้แล้วอ่ะ พิงขอไปหัวหินกับพ่อนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เข้าใจ การที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณนาพนะ สำคัญมากกว่าการไปงานมั่นของพี่ตั้งหลายเท่านะ
พี่นางคงรู้แล้ว
จ้ะ คุณยายกับคุณแม่ก็ทราบ ทุกคนเข้าใจจ้ะ เราจะเป็นกำลังใจให้พริ้งนะ
พิงต้องขอบคุณพี่นางมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณอุปการด้วยค่ะ
พริ้งเองก็เช่นกันนะจ๊ะ และอย่าคิดมากล่ะ
มีเรื่องอะไรกันล่ะครับ น่าสงสารคุณบรรณาจังเลยนะครับ ทำไมคุณถึงไม่บอกผมให้เร็วกว่านี้หน่อยนะครับบางทีผมอาจจะช่วยอะไรได้มากกว่านี้
คุณน้าคงไม่อยากให้เราไปช่วยเหลือหรอกค่ะ คุณน้าคงอยากให้ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิม ถ้าเกิดเราไปช่วยเหลือเพราะว่าสงสารหรือเห็นใจ บางที คุณน้าอาจจะยิ่งรู้สึกแย่กว่านี้ก็ได้นะคะ
แต่ก็นั่นแหละครับคุณนาง ทีหน้าทีหลังเนี่ยคุณห้ามปิดบังผมอีกนะครับ ถ้าเกิดเราสองคนช่วยกันปรึกษาหารือกันเนี่ย บางทีเราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆได้นะ
ก็มีแต่เรื่องนี้แหละค่ะ ที่นางไม่ได้บอกคุณ คุณต่างหากล่ะคะ ไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยเลย โจทย์เยอะไม่ใช่เหรอคะ
อ้าว แล้วทำไมจู่ๆถึงมาเข้าเรื่องผมอีกจนได้ล่ะครับเนี่ย
ไปเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยเลย ไม่อย่างนั้น บางที นางอาจจะไปหัวหิน ไม่ไปงานมั่นก็ได้
เฮ้ยคุณนาง จะได้ยังไงครับ ก็ งานนั้นเป็นงานคุณนะ
ไม่รู้
จริงเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้ใครโทรมา
นึกว่าเรื่องอะไรโถเอ้ยที่แท้ก็
ใคร
เออ <laughs> คุณสาครับ <laughs>
อ๋อ
เอ๊ะหรือไม่ใช่
เอ๊ะคุณ
ใช่ครับใช่ใช่คุณเช็คเบอร์ดูได้เลยนะอ่ะไม่เชื่อลองดูอ่ะ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาว